สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อพวชนั่นเองนะครับ ซึ่งตึกข้างหลังผมเนี่ยครับ เป็นตึกใหม่นั่นเองนะครับ มีชื่อว่า FUTURIUM นั่นเองนะครับ อันนี้มีปฐมพยาบาลด้วยนะครับ coding ทำเชฟทำอาหารและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ตอนนี้เกิดแผ่นดินไหวที่ตึกอพวชนั่นเองนะครับ ตอนนี้ทุกคนปั๊มหัวใจกันใหญ่เลยนะครับ ผมจะพาไปดูข้างในนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ไป ห้องแรกก็จะเกี่ยวกับพวกรถเครื่องบิน หรือว่าการเดินทางต้องใช้ยานพาหนะนั่นเองนะครับ หรือว่านวัตกรรมเทคโนโลยีที่เจ๋งๆของรถและวิวัฒนาการ นั่นเองครับ
ภายในห้องนี้มีความพิเศษและน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับ เราจะเห็นคุณแม่และคุณลูกกำลังร่วมกันทดลองเครื่องจำลองเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City Simulator ครับ เครื่องจำลองนี้จะพาเราไปสัมผัสประสบการณ์เสมือนจริงของการขับเคลื่อนยานยนต์ในเมืองแห่งอนาคตครับ มีจอแสดงผลที่ให้เราสามารถเลือกปลายทางได้อย่างอิสระ นี่คือเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำสุดๆเลยใช่ไหมครับ และหลังจากนี้เราจะตามน้องนายไปสำรวจกันต่อครับว่า ภายในโซนนี้ยังมีจุดไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง ไปกันเลยครับ
ด้านหลังของผมอันนี้เนี่ยครับ ก็จะเป็นการส่งขนส่งทางอนาคตนั่นเองนะครับ มันจะตอบแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ชื่อว่า Space Elevator นั่นเองนะครับ สูงจากโลกไปจะถึง อวกาศเลยนั่นเองนะครับ จุ่ม บนส่ง เทคโนโลยีที่ไม่ปล่อยคาร์บอนนะครับ อันนี้ก็ไม่ปล่อยนั่นเองนะครับ จากนั้นคาร์บอนก็จะน้อยลงเรื่อยๆครับ ทำให้อากาศนั้น นะครับ บริสุทธิ์ขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นห้องแห่งนวัตกรรมหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนนะครับ มาที่นี่ก็เอามาอ่านได้นั่นเองนะครับ
เราเดินทางมาถึงห้องถัดไปที่มีชื่อว่านวัตกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ เพียงแค่ก้าวเข้ามา เราก็จะเห็นระบบหุ่นยนต์และกลไกอัตโนมัติต่างๆ ตั้งอยู่รายรอบเต็มไปหมดเลยครับ ที่นี่เราจะได้เรียนรู้ถึงหลักการทำงานของระบบอัตโนมัติว่าพวกมันทำงานอย่างไร และนี่คือไฮไลท์สำคัญของห้องนี้ครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามีแว่น VR Virtual Reality จัดเตรียมไว้ให้ทดลองด้วย เมื่อสวมแว่นเข้าไปเราจะได้รับประสบการณ์เสมือนจริงราวกับได้เข้าไปอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม
ซ้ายคือฝั่งไหน พอใส่แว่นแล้วเหมือนผมได้เข้าไปอยู่ในโรงงานจริงๆเลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น นวัตกรรมเทคโนโลยีการผ่าตัดนะครับผ่าตัดที่ไหนก็ได้แม้จะเป็นที่ตึกที่บ้านที่คอนโดหรือที่อื่นเลยนะครับที่ไหนก็ได้ อันนี้คือจำลองแผ่นดินไหวนะครับ สังเกตว่าตึกที่ไม่มีลูกตุ้มนะครับมันจะสั่นมากๆแต่ตึกที่มีลูกตุ้มนะครับ จะไม่ค่อยสั่นเลยนั่นเองนะครับอันนี้คือสั่นแรงๆนะครับอันนี้ very shake นะครับตึกลูกตุ้มไม่สั่นเลยครับ นี่ครับลูกตุ้มทำงานแล้วนะครับ
และตอนนี้น้องนายกำลังเข้าสู่ห้องนวัตกรรมอวกาศและการบิน เพียงแค่ก้าวเข้ามาคุณก็จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ราวกับเป็นนักบินอวกาศเลยทีเดียว ตรงนี้คือพื้นที่จำลองผิวดวงจันทร์ครับให้ความรู้สึกแตกต่างจากพื้นผิวโลกอย่างชัดเจน และที่นี่ยังบอกเล่าเรื่องราวสำคัญว่าประเทศไทยของเรากำลังก้าวสู่ยุคอุตสาหกรรมอวกาศและการบิน ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่างแท้จริงครับ นอกจากโซนที่เราได้นำเสนอไปแล้ว InnovationWorld ยังมีนวัตกรรมที่น่าสนใจอีกถึง 7 โซน ให้น้องๆ หนูๆ ได้มาสัมผัสด้วยตนเองเลยนะครับ อาทิเช่น นวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะที่จะเปิดโลกแห่งการเกษตรยุคใหม่ผ่านเทคโนโลยีล้ำสมัย หรือพลังงานหมุนเวียนที่จะนำเสนอพลังงานแห่งอนาคตเพื่อความยั่งยืน เอาเป็นว่าความน่าสนใจทั้ง 7 โซนนี้รอให้ทุกท่านมาค้นพบประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับ คลิปของเรายังไม่จบนะครับ เดี๋ยวตามน้องนายไปโซนต่อไป ซึ่งผมอยากจะบอกว่าโซนต่อไปนี้เด็กโตห้ามพลาดเลยครับ
พอขึ้นมาชั้น 4 แล้วนะครับ ผมนั้นจะมาที่เจ้าปูนั่นเองนะครับ อันนี้มีปฐมพยาบาลด้วยนะครับ coding ทำเชฟทำอาหารและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่อยู่ใน JobWorld อันนี้คือผลิตเครื่องสำอางนั่นเองนะครับที่นี่เขาจะ พาเราไปรู้จักกับอาชีพเจ๋งๆทั้งในตอนนี้และในอนาคตเลยครับแถมยังเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กับวิศวกรรมศาสตร์ด้วยนะครับที่นี่มี 27 อาชีพตัวอย่างให้เราได้ลองสวมบทบาทดูด้วยนะครับเหมือนได้ลองทำงานจริงๆเลยครับ อันนี้คือผลิตเครื่องสำอางนั่นเองนะครับ ก็ต้องเอา มาวัตถุดิบมาผสมกันนั่นเองนะครับ ถึงกลายเป็นเครื่องสำอางแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิศวกรในด้านของการซ่อมอากาศยานนั่นเองนะครับ แล้วอาชีพนี้นะครับก็คืออาชีพวิศวกรดาวเทียมนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นอาชีพในอนาคตเจ๋งๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ ด้านหลังของผมเนี่ยครับ ก็จะเป็นวิศวกรหุ่นยนต์สร้างหุ่นยนต์ประกอบหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ให้มีเทคโนโลยียกขึ้น จนถึงกับเทคโนโลยีล้ำสมัยนั่นเองนะครับ ที่เราคิดค้นมาเอง บางทีตอนอนาคตเนี่ยครับ เราอาจจะทำอาชีพนี้เก่งๆ แล้วทำเครื่องใหม่ขึ้นมา ที่ทั่วโลกนิยมใช้นั่นเองนะครับ เป็นไงครับ 27 อาชีพ ถ้าใครอยากมาก็มาได้เลยนะครับ ตอนนี้เกิดแผ่นดินไหวที่ตึกอพวชนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผู้ป่วยกำลังบาดเจ็บล้มตายอยู่นะครับ ตอนนี้ทุกคนปั๊มหัวใจกันใหญ่เลยนะครับ